สวัสดีครับ วันนี้สัญจร จะพาเพื่อนๆแฟนเพจและท่านผู้ชม ที่ติดตามรายการสัญจรไร้พรมแดน มาดู เรื่องราวของทศสิบเจ็ด ทศสิบเจ็ดคืออะไรครับ ทศสิบเจ็ดก็คือ ประตูระบายน้ำ คลองสิบเจ็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา คลองสิบเจ็ดเป็นคลองที่ขวางประวัติ ไล่เรียงมาจาก อำเภอหนองจอก คลองสิบสามปากคลองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด คลองสิบแปด จะมีปากคลองอยู่ใน คลองสิบเจ็ด คลองสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจะมีปากคลองอยู่ใน คลองสิบเจ็ด คลองสิบเจ็ดจะมีประตูกั้นน้ำ แห่งนี้ ซึ่งคนพื้นที่หรือว่า คนบ้านๆได้เรียกขานกันว่าทด ทดก็คือทดกั้นน้ำ ทดน้ำให้ช้าลง ทดสิบเจ็ดมีอายุยืนยาวมา กว่าเจ็ดสิบปี หรือไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยปี เป็นของเก่าแก่ ซึ่งมีมาช้านาน วันนี้เราจะ มาไล่เรียงกัน ดูย้อนหลังไปถึงจนกระทั่งพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่ ในช่วงนั้น ผมเองยังเป็นเด็กสิบกว่าขวบ เคยได้เดินทางมาที่นี่ และพบเห็นเหตุการณ์ มี บ้านเรือนมีตลาดมีชุมชนที่เจริญรุ่งเรือง สูงสุดอยู่ในช่วงนั้นอยู่ในช่วงหนึ่ง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับว่า มันมีอะไรบ้างมันเก่าแก่แค่ไหนอะไรยังไง ครับ และนี่ก็คือภาพเต็มๆของประตูระบายน้ำ ในขณะนี้ ประตูระบายน้ำ เรียกว่าเปิดอยู่เพราะว่าหมอน ที่รองรับ หรือว่าก้านน้ำนั้น อยู่ทางด้านบน เจ้าหน้าที่ไม่ได้เอาลงไปด้วย ครับฝั่ง ฟากฝั่งนู้นเป็นฝั่งทิศ ตะวันออก ช่วงนี้ มีการชำรุดทรุดโทรม สลักหักพังกันมากมายเพราะว่า ขาดการบูรณาการมา ช้านาน แต่ทศแห่งนี้ก็ยัง ใช้งานได้ตามปกติ เวลาน้ำ หลากน้ำมาก ก็จะมีการปิดกั้น ทดน้ำไว้ให้ช้าลง ในชายฝั่งแห่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ในสมัย สองพันห้าร้อย สี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบ ความเจริญรุ่งเรืองของ ทศนี้มีมากมาย บนถนนที่ท่านเห็นนั้น จะเป็นบ้านเรือนร้านค้า มากมายก่ายกองปั๊มน้ำมัน ร้านขายกาแฟ ร้าน ขายกับข้าวร้าน ตลาดสดตลาดแห้ง และมีรวมไปกระทั่งถึง บ่อนไก่ไฮโล เบ็ดเสร็จเรียบร้อย ดังนั้น บนถนนที่ท่านเห็นนี้ ในอดีตนั้นเป็นบ้านเรือนที่อยู่ ต่อเนื่องกันมา อย่างยาวสุดหูลูกสุดลูกหูลูกตา ครับ ส่วนใน ฟากฝั่งโน้น ก็คงจะเป็น ลานกว้างบ้านเรือนไม่อยู่ติดกันมากมาย เป็นลานกว้างสำหรับ เวลาพ้นฤดูเก็บเกี่ยว ชาวนาชาวไร่ก็จะมีสตุ้งสตังจากการขายข้าว ก็มาเที่ยวดูหนัง กลางแปลง ดู ละครดูงิ้วดูลิเก หมอรำลำตัด อะไรก็แล้วแต่ที่มีการโฆษณา มาเล่นกันอยู่ที่นี่พร้อมทั้งมีการจัดงาน มีการเล่นสบ้าแบบชาวมอญ ในจุดจุดนี้นะครับเป็นพี่น้อง ไทยชาวมอญ มารวมตัวกันอยู่เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ เป็นทศเก่าแก่ มากเลย ช่วงนี้ก็ มีการทรุดตัว นิดหน่อย แต่ยังไม่ได้มีการบูรณาการ อันนี้ก็จะเป็น บันได นะครับ ทางขึ้น ก็จะมีสะพานโค้ง สำหรับใช้เดินด้านบน เวลาพี่น้องฝั่งนู้นจะข้ามมา ซื้อหาของฝั่งนี้ก็จะ เดินข้ามมา ส่วน ในด้าน ที่เห็นหมอนเรียงอยู่นี้ก็ จะมีเจ้าหน้าที่มา ใช้รอกยกและก็วางหมอนลงไปเพื่อทดน้ำ นี่ก็คือลำคลองสิบเจ็ดทางฝั่ง ทิศ เหนือนะครับ ซึ่งห่างจากนี้ไปประมาณ หนึ่งกิโลเมตร จะเป็นปากคลองสิบเก้า ฤดูน้ำหลาก เมื่อยามทดปิด หรือทด ลงหมอนกั้นน้ำเอาไว้ เรือจะผ่านไปมาไม่ได้ ก็จะมีเรือ หางยาวเรือพาย เรือแม่ค้าต่างๆมาจอดเรียงรายกันอยู่ ในด้านนี้ มากมายเพื่อที่จะทำการค้าขายเพื่อที่จะมาซื้อหาของ ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ แนวต้นตาลมาจะมีบ้านเรือน อยู่สองฟากต่อเนื่องติดต่อกัน อย่างที่ผมได้ พูดไปเมื่อข้างต้นเมื่อกี้นี้ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับเป็นถนนไปแล้ว นะและนี่ก็คือบริเวณ สถานที่เก่าแก่ ที่หนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คลองทางด้านนี้ก็คือคลองทางฝั่งใต้ ซึ่งจะพ้น ถ้าพ้นจากทศนี้ไปแล้ว ก็คงจะ ไปถึง จุดตัดจุดหนึ่งที่เรียกกันว่าหัววน ตัดกับคลองแสนแสบ ตรงไปจะเป็นคลองเจ้าพระยา ซ้ายมือจะเป็นคลองบางน้ำเปรี้ยวขวามือจะเป็นคลองแสนแสบ ชาวบ้านโดยส่วนใหญ่จะเดินทางโดยทางเรือ แล้วก็ ผ่านไปยังคลองแสนแสบหนองจอก มีนบุรีบางกะปิและประตูน้ำ ครับและนี่ก็คือขั้นบันได แต่ก่อนนี้ มีความสวยสดงดงามมากนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ขาดการบูรณาการ มา หลายปีหลายสิบปี สภาพก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ข้างบนกัน และนี่ก็คือสะพาน ที่จะข้ามไปข้ามมาเมื่อสมัยก่อน ที่ใช้กันอยู่ ปัจจุบันคงจะไม่มีใคร มาเดินแล้วนะครับเพราะว่าอันตราย สามารถจะพลัดตกลงไปได้ และบ้านที่ท่านเห็นนั่นก็คือบ้านที่ ผู้ดูแล ปิดเปิดประตูน้ำทดแห่งนี้ ปัจจุบันไม่ทราบ ยังมีคนอยู่หรือเปล่าน่าจะไม่มีคนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเปิดทิ้งร้างไว้ บ้านพักของผู้ดูแลนะครับตอนนี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มี ไม่มีคนอยู่ อันนี้เป็นโรง ที่จะเก็บรอก สำหรับยกหมอน บริเวณนี้แหละครับ ที่เป็นบริเวณลานกว้างเมื่อในสมัย ก่อน ที่มีการจัดกิจกรรม หนังกลางแปลงละครโขนหนัง รวมทั้งสบ้า ลิเก ต่างๆ ภายในบริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นป่าไปแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ บ้านนะครับ ก็ยัง คงสภาพ ค่อนข้างจะ ดีอยู่ เสาตะหม้อ ทุกอย่าง ขาดการบูรณาการ นะครับเป็นป่ารก ตลิ่งนี้ยัง คงทนถาวร ยัง ไม่ถูกน้ำกัดเซาะพัง พร้อมกับทางด้านฝั่งโน้น บางส่วน ก็ยังไม่ถูกน้ำกัดเซาะพัง ตอนนี้ก็มีการทรุดของดิน ในสมัยก่อนการสร้างนั้นได้มาตรฐานมากครับ การสร้างนั้น ในเป็นนี่บันไดขึ้น เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งโน้น ทางด้านทิศตะวันออก ข้ามไปทางทิศตะวันตกนะครับ สัญลักษณ์ป้ายสีแดงนี้น่าจะห้าม เดินบนบันไดซะแล้ว ครับอันนี้ก็เป็นชายตลิ่ง ซึ่งเมื่อสมัยก่อนนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นลาน สำหรับแสดงกิจกรรม และนี่ก็คือทศสิบเจ็ด ทศที่มี ความเก่าแก่มากที่สุดใน ฉะเชิงเทรา ก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง มีอายุยืนยาวมาไม่น้อยกว่าเจ็ดสิบปี มากกว่าเจ็ดสิบปีไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยปี ในช่วงนั้น ผมเองอาจจะยังไม่ได้เกิดมาแต่ทศอาจจะมีแล้ว ซึ่งเราพยายามสอบหาผู้รู้ ผู้รู้ต่างๆก็ได้ เสียชีวิตไปกันเกือบหมดแล้ว มีที่รู้อยู่ก็ รู้ ไม่มากไม่ลึกเท่าไหร่นัก แต่อาจจะยังมีหลงเหลืออยู่ และนี่ก็คือไม้หมอน ซึ่งมีอายุ รุ่นราวคราวเดียวกับต้นแห่งนี้ ก็มีการ ผุพังไปบ้าง ตามสภาพนะครับ และนี่ก็คือซาก เดิมๆที่ ยังหลงเหลืออยู่ มีอายุยาวมากนะครับ มีอายุยืนยาว ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยปีแล้วก็ มากกว่าเจ็ดสิบปีแน่นอน ดูเหมือนจะมีคนมาพักผ่อน นั่ง ทานอาหาร ดื่ม น้ำอะไรก็แล้วแต่ มีเด็กมาตกปลาด้วยนะครับ ก็แสดงว่าปลายังพอมีให้ตก ในที่แห่งนี้ จะเห็นรอยดำๆนั่นคือรอยน้ำที่ขึ้นมาสูงสุด ขึ้นมาสูงสุดล้นตลิ่ง ปลามีอ่ะ ปลามีเปล่า มีอ่ะตัวใหญ่ไหม ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวก็เหมือนอย่างที่ ได้กล่าวมาข้างต้น อายุของรถนี้ อยู่ในราวๆไม่น่าจะ น้อยกว่าร้อยปี มากกว่าหกสิบห้าปี ซึ่งยังไม่ได้มี การบูรณาการอะไร แต่ก็ยังใช้งานได้ดี นะทุกสิ่งทุกอย่าง เก่าแล้วก็ เป็น ของโบราณไปแล้วก็ว่าได้ ถ้าหาก ผู้ที่ ดูแลในเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา หรือว่าผู้ใดก็ตามที่ มีความคิด จะฟื้นฟู ในเรื่องของ ชุมชน จัดมีตลาดนัดตลาดน้ำ ขายของทางเรือการเดินเรือ ขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่ง น่าจะเป็น เรื่องราวที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ระบบ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ หรือว่าระบบ การเดินทางทางเรือ ลำน้ำลำคลองรักษาความสะอาด แล้วก็ ยังได้ ช่วยให้ บรรดาพ่อค้าแม่ค้านั้น ได้มีที่ขายของกันอีกครับ วันนี้สัญจรคงจะต้องจากลาไปก่อน ถ้าหากมีข้อมูล เชิงลึกเพิ่มเติม จะกลับมารายงาน อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ